ไม่มีคนโดดเป็นเพื่อนกูหน่อยอ๋อ
กูไง
พี่ TSM เขาจะเอาบ้านเฮิร์นหรือเปล่ามึงว่า
เขาจะเอาทำอะไรบ้านเถอะ
นั่นน่ะสิเราไปเอาบ้านเฮิร์นก่อนไหม เดี๋ยวกูจะไปดูเฮดให้
เฮ้ยโอ้รถเพื่อนนี่หว่าตกใจ
เฮ้ยใจไม่นี่เลยเฮ้ยเจ๊เยอะ
ปิดเสียงอยู่
คัมดาวใจนิ่งหน่อยเฮ้ย
มันสโมกเล่นเหรอกู
ใช่ใช่ใช่
ลองมาฉีกขวามานะเจ
เออกูพยายามใช้ทนายสู้อยู่
ถ้าเราปิดเก๊กได้ผมว่าเราสู้17ได้อยู่
เดี๋ยวกูว่าสุดท้ายแล้วไอ้เก๊กมันต้องไปหมุนไปทางตีทางติ๊กสี่เว้ย
อยู่ที่วงแล้วอ่ะเพื่อน
วงลงล่างอยู่แล้วพี่วง8เข่าอยู่แล้วพี่แต่วงก็มาถนน
สี่
เขาไหนอ่ะ
เขาข้างก็เขาหน้าเราอยู่แล้วปะ
อันไหนมันสูงกว่ากันนะมึงรู้ปะ
มันก็ข้างบนหัวเรา
ผมว่าสุดท้าย ผมว่าถนนผมว่าไงก็ถนนคงเอาไป
ไม่อาจจะไปทางล่างก็ได้นะ
ทางล่างก็
เนี่ย 17 มันไม่ค่อยเหลือแล้วอะ
เจ๊กมันเหลือกี่ตัววะ
ไม่หนึ่งก็สองพี่เก๊กอะ
หรือได้อยู่
ที่เจ๊กก็อยู่ได้ปะ
เราต้องเล่นกับวงท้ายไว้เฮ้ยแต่คนเราเหลือเยอะอยู่ได้อยู่กูว่า17กับเก๊ก
เก๊กต้องลงก่อน 17เลยเอาไม่ได้ใช่
17น่าเหลือ 3ป่ะ
ว่าไม่ครบทั้งคู่วะเออน่าไม่เต็ม
ไม่ครบทั้งคู่เออค่อยๆได้ กูรอส่วน17ให้อยู่
17มันต้องโดนเจ๊กยิงก่อนป่ะถ้ามันวิ่งขยับ
กูไม่แน่ใจมุมว่ะเราต้องขยับไปอยู่ตรงเพื่อนใช่ป่ะตอนเนี้ย
กูกำลังพยายาม
ตรงกูมันเป็นแค่หลุมโง่ๆอ่ะ
ต้องผมรถวิวอยู่
ตรงไหนมันมีเล่นได้อีกป่ะกูจะเข้าพร้อมวงให้
ต้องไปกูได้ก่อนอ่ะ
ค่อยขยับรถวิวได้เรื่อยๆ
กูถือสโมกรอเลย
กูยังไม่ปล่อยนะพยายามค้ำเก๊กให้กูหน่อยจังหวะกูถอยได้ป่ะ
เก๊กมัน
ทำอยู่พี่
เออ
ไม่โผล่อะดิเหมือนมันไม่โผล่เล่นอ่ะ
ว่ากูไปเลยดีกว่า โหไปเลยดีกว่า
ใครมีน้ำอีกป่ะพี่เรียกขอ
กูอยู่ต้นไม้ได้อยู่ป่ะวะกูอยู่ต้นไม้ได้อยู่วะเนี่ย
น้ำ เหลือ2อันอ่ะ
ขอปอง ก่อน
กูอยู่ต้นไม้ได้อยู่
เก๊กต้องลงก่อนเหรอป่าวะพี่
เจอขยับรถ
มันน่าจะโผล่ดูเรากันไม่ได้ป่ะทั้งสองฝั่งอ่ะมันต้องยิงกันก่อน
ขยับรถไปหลุมหน้าหน่อย
คุยปัวสโมกกันดีๆนะเว้ยเพื่อนโอเคปะ
อ่า
มันต้องมีตัวค้ำอยู่แล้วอ่ะไอ้เกกะตัวเดียวนะตรงรถอ่ะ
เก๊กอยู่ตรงม้าผม
ลองขวาสุดด้วยเพื่อน หลังนงหลังเนินอะไรเงี้ยกูดู17ให้
เราต้องสโมกยังไงดีวะ
กูปูสโมกละ
สมมติทาง
ขยับรถป่ะพี่จัน
ขยับเลยขยับเลย
เหยียบหน่อยนะพี่เหยียบหน่อย ระวังรถระวังรถ
มีสมาธินะเว้ยเพื่อน คงท้ายละกูพยายามดู17ให้เรื่อยๆกูดู17ให้เรื่อยๆนะเพื่อน
เออเหมือนเค้กมันจะต้องออกก่อนเราอ่ะ
มึงดูเก๊กกันไป
ขับรถละ
ไอ้กูขอรถไปบิวหน่อยนะ
เจ็บหัวแตก
ตัวไหนตัวไหนหัวแตก
ตัวรถ
เฮ้ยมีสโมกกลางเกิดอะเห็นปะมากูมีคนตัวนึง
มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรง mark ผมต้นไม้มาอยู่ต้นไม้
กูดู17ให้อยู่ มีตรงสโมกมีตรงกลางด้วยนะสโมกกลางเห็นปะมันวิ่งลงนะเว้ยตรงนั้นอะ
อ่า
กูดู17ให้อยู่พวกมึงดูเก๊กกันไป กูไม่มีสโมกแล้วนะพยายามสโมกเอา
มีอยู่มีอยู่มีอยู่
เฮ้ยกูเห็นแล้ว17อยู่ตรงนี้มากู ติ๊กสองติ๊กสองบนหัวเราซ้ายบน
เออเออ
ตรงนี้ นี้ สมองให้หน่อยสมองให้หน่อยสมองเรื่อยๆนะ
สมองอยู่
เก๊ก
ใคร
สมองอยู่
น่าจะอยู่ใน smoke เว้ย
สมองเหลือเท่าไหร่คุยหน่อย
สามสามสาม
กูหมดแล้ว smoke กันเหลือแต่ nade เดี๋ยวกูเก็บ nade ไว้อยู่อะ
สมองเหลือลูกเดียวละ
ในสโมกแล้วเจ๊กอะ
กูดู17ให้ ตอน17ได้เรา
กูว่าเก๊กมันไม่เล่นหรอกไอ้เก๊กน่าจะอยู่ใน
เอากว่ารถบีบิวให้อันนึง อย่าโดนเลยโดนแล้วนะ กูโดนแฟด
กูว่าติดแฟด เจ็ดมันยิงเก๊ก
ในสมองใช่ ในสมองใช่เก๊กอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
กูดูเก๊กให้กูดูเก๊กให้
เฮ้ยแฟดมาแฟดมาระวัง
ไม่โดนไม่โดน
น้อง
สวย
น้อยหนึ่ง หลังรถหลังรถหลังรถ
เฮ้ยเหลือเก๊ก
เจ๊กวิ่งเจ๊ก
เก๊กเก๊กเก๊ก
เก๊กเก๊กเก๊กสวย
สวย
สุดยอดว่ะ
แต่วันเนี่ย